สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกหญ้ากันค่ะนี่ โดยที่นี่แต่ก่อนอุปกรณ์ของเราจะเป็นเข่งแบบนี้ แต่ว่ามันจะเล็กกว่านี้นะ แล้วก็มีผ้ามาผูกแล้วก็สะพายไป เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนนี่ ไปย้ายไว้ ย้ายไว้แบบนี้นะ แล้วก็จะปลูกหญ้า เราก็จะเอาใส่กะละมัง เพราะว่าอุปกรณ์เราแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้ เราทิ้งอุปกรณ์การทำงานนานแล้ว เพราะว่าถ้าปลูกหญ้ามันก็ไม่ได้ปลูกทุกปี
ไม่ได้ทิมดอก
ฮะ
ไม่ได้ทิมเอาไว้ที่เฮือน
เอาไว้อยู่เฮือน
เอาไว้ใส่เสื้อผ้า
เอาไว้ใส่เสื้อผ้า เพราะว่าอุปกรณ์การทำงานของเรามันเป็นตะกร้าผ้านั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกกันนะคะ
ไปแล้วนะฮะ
ตรงนี้ปลูกอยู่ปะ
ปลูกเลย
เจอจากอัน
สาม ห่างๆหน่อยเด้อ ห่างกลัวมัน ไปแล้วนางเอกข่อย นางเอกไปแล้วนะนางเอกนางเอกขี้จม นางเอกขี้จม จม
คือความหวังดี
จมที่หนึ่ง
ที่สองเลยสิ
ขี้ข้าน <laughs> ที่สองขี้ข้าน <laughs> จมที่หนึ่งที่สองขี้ข้าน ไปแล้วย้ายมาย้าย ย้ายท่อนพันหญ้า นี่คือเนียเปีย ปากซ่องบ่ หญ้าเนียเปียเด้อ ปลูกหญ้าเนียเปีย ทุกไส้ข่อย จักเพิ่นแพ้หยัง ค่ายบงบ่ แม่ตัวก็ย้ายไปละ โอ้ยซุ่มเข้ามาใกล้เลย บ่ทีบ่เชย ขยับออกอีกแน่ว่าที่เขาที่เขาเลย กลัวท่อนพันไม่พอฮะ ต้องขยับออกอีก ห่างๆ2 ก้าว มาปลูกใส่สวนยางครับ ปลูกใส่สวนยาง
บอกเคยลืมทางจะกิน
ก่อนยางจะโต ก็ประมาณเก็บได้ประมาณ3 ปีได้ไหม
ประมาณนี้
3 ปี 3 ปี 4 ปีนี่ประมาณนี้
ก็น่าจะพอดีกับหญ้าขึ้นโคน
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะ ไปดู เปลี่ยนกันทายเด้มือนี่บ่ได้ให้ขี้โกงผู้ใด เปลี่ยนกันทาย
เริ่ม รูปซื้อรูปซื้อ
แม่มันก็
นี่
ทายามองให้
นี่ดู
เป็นผืนแล้วเป็นผืนแล้ว
นี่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  นี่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 
เป็นผืนแล้ว
เหมือนแพ้ขนบง
ไม่ใช่มันก็ต้องเอ็นทางนี้แล้วเจอกัน
โอ้ยมีเอก็ได้
มันก็ฮ้อนแล้ว
มันเลยละฮ้อนเถอะอ้อแห้งเย็นลูก
เฮ้ออ้อแล้วอ่าวเสียดหน้าให้ทำไม
โอ้สิวเธอกูสุกว่ะ
เอาเพิ่มวะ
อย่าไปกด
โอ้ยเจ็บ
ทำไม
หามเลย
ห้ามือเอ้ย ลูกชายด่าแม่ห้ามือเอ้ย
ไม่ได้ตั้งเจอ
ไปเอาไปย้ายไปนี่โบเบิ้งเขาถ่าย
ไปไปไป
ไม่มาจับหน้าเลยอย่ามองมันดื้อนะไอ้
ฮะ
ป้าตายถ่ายเหรอ
ฮะ
อยากจะโบ
<laughs> ยังไม่ถึงรอบก๋วยเจ๋งถ่าย
หนังไทยเนี่ยจ้ะ
นู่น ไปแล้ว รอบปุ่นเพื่อไทย
ไม่น่ามาจับหน้าไอ้
มันก็ย้ายไปเป็นระยะระยะ หน้าแพ้ ไอ้แพ้ ขนบงแล้วให้เรียง ให้ก๋วยเจ๋งเรียงใส่ กะละมังไว้เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปปลูก เรียงบายๆหน่อย <laughs>
แหมไม่น่ามาจับหน้าเลย
ขึ้นไปดีๆลูกขึ้นไปเทิงๆนะ
แค่นี้เหรอ
นี่ ไปงานปัจฉิมมาแล้วก็ต้องมาทำงาน รุกหญ้าปลูกหญ้า
ตอนแรงกระดิ่งโทรศัพท์
ยึด
ไอ้แหม่มีไอ้ดินเลยแหละ
<laughs> นี่ ทำการตกลงกับก๋วยเจ๋งแล้วถ้าอยากดูถ้าอยากเล่นโทรศัพท์ ต้องรู้จักตื่นแต่เช้า เดี๋ยวลองดูว่าพรุ่งนี้
แม่งเบิ่งเลย
ก๋วยเจ๋งจะตื่นแต่เช้าได้ไหม แม่ก็ดูแต่แม่ตื่นแต่เช้านะ
เอ้ย
ก๋วยเจ๋งตื่นแต่เช้าเหมือนแม่ไหมล่ะ เห็นไหม แม่ต้องตื่นมาทำกับข้าวนึ่งข้าวทำงานบ้าน แล้วก็ทำงานทุกอย่างแม่นอนดึกก็จริงแต่แม่ทำงาน
เร่งแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว นี่แล้วก็จะให้ก๋วยเจ๋งเรียงใส่กะละมังแบบนี้ไว้เรื่อยๆ เอาลำมันยายเรียบร้อยแล้วนะ
ลำมัน
โอ้ลำหญ้า
ไม่ไปถิ่มทางวันเด้อ
<laughs> นี่ เดี๋ยวทำอะไรกัน ก๋วยเจ๋งว่างงานเลยวันนี้เก็บลำมันใส่เก็บลำหญ้าใส่
อยากปูมันแต่ก็ยังลำมัน
กะละมัง <laughs> เรียบร้อยแล้ว นี่แล้วนะเสริมก็จะไถกบแบบนี้นะคะ นี่จะไถกบ แบบนี้ ต้นยางนะคะต้นยางเล็ก นี่ ปลูกได้น่าจะ2 ปีแล้วมั้ง จะไถกบแบบนี้ จะไถกบท่อนพัน สิบ่เลิกบ่เท่า ไม่ลึกหรอกเนาะ นี่ก็ไถกบไปเรื่อยๆ แต่ว่าวันนี้ก็เจ๋งว่างงาน เพราะว่าพ่อให้ไถไม่ได้ พื้นที่มันไม่เสมอกันมันไม่เรียบอ่ะ พื้นที่ไม่เรียบให้ก๋วยเจ๋งทำไม่ได้ เพราะก๋วยเจ๋งเป็นเด็กฝึกหัด นี่ต้นยางนะคะ แล้วก็ตัดออก ตัด ให้มันเหลือต้นเดียวต้นเดียวไม่ให้มันมีกิ่งเยอะ เราจะปล่อยกิ่งก็คือให้มันท่วมหัวก่อน นี่แล้วก็ปลูกนี่นะ เราก็จะปลูกน้อยนา หรือว่ามะเขียบนั่นเอง แล้วก็ปลูกเป็นระยะไว้ นี่ทางนี้ก็ปลูกตามร่องยาง ปลูกไว้กินค่ะ ปลูกไว้กิน เรายังไม่ได้มาทำความสะอาดเลย เนี่ย มะเขียบด้วยนี่ เราก็ปลูกเป็นระยะระยะ แต่ตอนนี้มันรกอยู่ มันยังหกอยู่ นี่ เดี๋ยวเปิดหาเอา นี่ มันก็จะไม่รกไปทุกแถวหรอก มันก็จะมี แถวนี้ก็มีเริ่มโตแล้วค่ะ น้อยหนาเริ่มโตแล้วนะ เห็นไหม เราจะปลูกระหว่างร่องยาง ร่องยางนี่ยาง ทุ่งนาของเรา โอ้เป็นดอกแล้ว ต้นนี้น้อยหนาเป็นดอกแล้วนะคะ นี่ จะได้กินแล้ว ปีนี้น่าจะได้กิน เราก็ปลูกไว้กินนี่แหละ เวลากรีดยางเหนื่อยๆมาเราก็เก็บกิน ทุ่งนาก๋วยเจ๋งกับพ่อไถวันนั้น ไถยังไม่เสร็จ พ่อให้ไถได้ พ่อให้ไถได้ เพราะว่าทุ่งนาเนี่ยมันเรียบ แต่ไถกบหญ้าเนี่ย ก๋วยเจ๋งไถไม่ได้ พ่อไม่ให้ไถ นี่ทุกคนดูนะ ต้นยางไม่ได้ตายนะคะ ต้นยางลุงกับป้านะ ไฟไหม้ แต่ว่าฝนตกมันก็ฟื้นคืนมา เพราะว่ามันไม่ได้ไหม้จนแบบเกรียมถึงขนาดนั้น นี่ อันนี้ของน้าต่ายเอง ต้นยางพารา อันนี้ของลุง บรรยากาศตอนเย็นค่ะ เจนก็จะไถ มันยังเหลือไม่กี่ล็อกหรอก เพราะว่าล็อกพวกนี้มันปลูกไม่ได้ไง มันมีน้อยหน่า มีมะเขียบอยู่ ปลูกบ่ได้ นี่ เหนื่อย นี่ แล้วก็จะต้นน้อยหน่าถึงตรงนี้ ต้นน้อยหน่าถึงตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่มี เราก็ไถปลูกหญ้า ก็จะไถกบแบบนี้ ไถกบท่อนพันธุ์ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย